แต่พอลองใช้ครั้งแรกรู้สึกว่าเฮ้ยชอบมากๆ คือชอบเนื้อชอบความชุ่มชื้น คือเนื้อเขาว่าทำออกมาดีมากเลยนะ เป็นเนื้อครีมเจล รู้สึกได้เลยนะคะ จากวันแรกที่ใช้จนวันนี้รู้สึกว่าเออผิวของเราดีขึ้นจริงๆ แล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นด้วย สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ GiB KaZip อีกเช่นเคยนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงของดีเซเว่นและที่ทุกคนเห็นนะคะว่าตอนนี้background เปลี่ยนไป เพราะว่าตอนนี้กิฟอยู่ที่เกาะช้าง เกาะช้างนะคะ เป็นเกาะที่อยู่ในจังหวัดตราด สุดภาคตะวันออกเลยค่ะ ทะเลที่นี่คือสวยมากน้ำใสแล้วก็อากาศดีมากๆเลย ด้วยความที่มาเที่ยวทะเลใช่ไหมคะ ก็แบบตากแดดตากลมทะเลคือรู้สึกว่าผิวหน้าแบบไม่ไหวแล้วหน้าแห้งหน้าหมองมากๆ แถมยังแต่งหน้าไม่ติดด้วยค่ะ ก็เลยอ่ะแวะเซเว่นในเกาะช้างซะเลย ก็ตั้งใจว่าจะไปหามอยเจอไรเซอร์ที่จะช่วยแบบมาเติมเต็มผิวมาช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวอะค่ะมาใช้ ก็ไปเจอมอยเจอไรเซอร์ออกใหม่ของ Clear nose คือเห็นแล้วรีบหยิบแบบไม่ลังเลเลยค่ะ แต่พอลองใช้ครั้งแรกรู้สึกว่าเฮ้ยชอบมากๆ คือชอบเนื้อชอบความชุ่มชื้น คือเนื้อเขาว่าทำออกมาดีมากเลยนะ เป็นเนื้อครีมเจล ตอนแรกนะคะก็แอบกลัวเหมือนกันว่าแบบเนื้อมันจะแบบหนึบๆไหมเหมือนแบบครีมเจลที่เคยใช้มา แต่พอใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เลยอะแบบไม่รู้สึกแบบนั้นเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าแบบชอบความชุ่มชื้นของเขามากจริงๆ คือนี่เราใช้มาแบบสามวันสามคืนแล้วนะ รู้สึกได้เลยนะคะ จากวันแรกที่ใช้จนวันนี้รู้สึกว่าเออผิวของเราดีขึ้นจริง ๆ แล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นด้วย แล้วตากแดดตากลมอ่ะหน้าไม่มีแห้งลอกแถมช่วย boost ผิวได้ดีเลย ที่สำคัญนะคะ จากที่ตอนแรกอ่ะโดนแดดโดนลมแล้วแต่งหน้าไม่ติดคือแบบแต่งหน้ายากมาก ผิวมันดีขึ้นมันก็ทำให้แต่งหน้าแต่งหน้าง่ายขึ้น คือรู้สึกประทับใจนะคะ ก็เลยอ่ะหยิบมารีวิวสักหน่อย ชื่อเต็มๆของ Moist Clear nose นะคะ ก็คือ Clear nose Moist Skin Barrier Moisturizing Gel เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ลดการแห้งลอก ช่วยปลอบประโลมผิว ช่วยกระชับรูขุมขน ให้ผิวเปล่งปลั่งอิ่มฟู มีส่วนผสมของเซรามายสามชนิด สควาเรน ดอกไม้สีขาว และไฮยาลูรอนถึง แปด โมเลกุลเลยค่ะ สารสกัดจัดมาแบบนี้นะคะ ไม่ชุ่มชื้นยังไงไหวล่ะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์มอยเจอไรเซอร์ที่จะช่วยเติมน้ำให้กับผิว Moist Clear nose ก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่กิฟอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองค่ะ หาซื้อง่ายราคาอยู่ที่หลักสิบเท่านั้นเอง และสำหรับวันนี้นะคะ กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดว่าคลิปหน้ากิฟจะมากระซิบบอกอะไรสำหรับวันนี้กิฟไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ